พี่จองอย่าแกล้งน้องเกลนะคะ อย่าขโมยข้าวเหนียวหมูทอดน้องเกลค่ะ ของชอบของเกลนะคะ เกลไม่ยอมนะ เบื้องหลังความน่ารักแบบใจฟูใจฟู ย้อนกลับไปเมื่อตอนที่คัลแลนพี่จองน้องเกลและก็น้องหมีเนยเขามาเจอกันนะคะ กับงานถ่ายโฆษณาซัมซุงค่ะ อยากจะบอกว่ามีแต่โมเมนต์ความน่ารักทั้งนั้นเลยนะ น้องเกลชวนพี่คัลแลนพี่จองเต้น Chicken Banana ไปหนึ่งกลุ่มนะคะทุกคนค่ะ เรียกว่าอายุก็ไม่น่าจะต่างกันเท่าไหร่นะคะทุกคน เพราะว่าด้อมใจฟูก็ให้ฉายาพี่คัลแลนพี่จอง3 ขวบอยู่แล้ว ณ ตอนนั้นน้องเกลก็3 ขวบพอดีค่ะ น้องหมีเนยก็เหมือนกันนะคะ อายุเท่าๆกัน รวมความน่ารักรวมความใจฟูมาไว้ด้วยกันนะคะ น่ารักสุดๆเลยล่ะค่ะ เครดิตความน่ารักมาแบบเบื้องหลังมาแบบย้อนหลังนานหน่อยนะคะ เครดิตจากพี่ทีมงานเบื้องหลังค่ะทุกคนค่ะแอบใส่เครดิตไว้ให้แล้วนะ และอัปเดตล่าสุดค่ะ เมื่อประมาณ 2 วันที่ผ่านมานะคะ น้องเกลได้ไปเติมหน้าม้ามาใหม่ค่ะทุกคนค่ะ กับร้านตัดผมของลุงไก่นะคะ ร้านลุงไก่ทองหล่อเหมือนเดิมค่ะทุกคน ตัดผมม้าเสร็จนะคะ ก็ขอสะบัดบ๊อบโชว์ความสวยสักนิดนึงค่ะ สวยมากไหมคะพี่ๆค่ะ